ไม่มีอันสามอีกเราต้องสู้ชีวิต
โอ้โหมาแสดงแป๊ดเลยแม่
อ๋อ
มาแม่
รอ
เอ้ยเอาทอสได้ใช่ปะเออเอาทอสได้หยิบทอส
โอ้ยโอเค
ทอสเร็ว
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
แล้วมึงไม่ให้มาแต่แรกว่าไอ้เหี้ย
Drop it.
เอ้ยแม่งเอาท็อตได้ด้วยเอ้ยท็อตมีวันหมดเหรอวะ
เออแต่มันเติมได้เรื่อยๆนี่
ใช่เหรอ เอ้ย
มีประตูทางเดียวคือทางเนี้ย
เปิดได้ปะ
นี่ไง
อุ้ย
กูเจอพอดีอ๋อไอโฟนเจอเหรอ
แกฟะเอ้ย ไอโฟนเจอเหรอ
เอ้ย achievement ปลดล็อกว่ะ
อ๋อไม่ใช่เจอมันเป็น cutscene แบบว่า
อ้าวนี่ไง
อ้าว
ใบ
achievement ปลดล็อกด้วยเดี๋ยวแก
อ๋อ ดูดีมากเลยนะสำหรับนายอ่ะขอบคุณเหมือนกันอีกฉันจะเก็บอันนี้เป็นของขวัญที่ดีเลยห้องนี้
อ๋อสมบัติ
ทำไมเหมือน
คืออะไรอ่ะ
จบ
จะมี achievement ปลดล็อกวะมึงปลดล็อกปะ
ไม่ได้ดูดิคนล็อกแหละมันต้องมีทางเข้าหรือว่าใช้
ปลดล็อก ฮะ
เอออะไร
ไอ้ห้อยเจอแหละ
This
ไม่รู้ว่ากูเอาไอ้เนี่ยไปถ่ายกำแพงอ่ะ
ได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ไปเกิด
เฮ้ยนี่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 ไง
เฮ้ยปะ
ไหน
เออนี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่มันมีกฎ
เออถู
มีกฎเหรอ
โอ้
เฮ้ย หือลบ
มันถล่มมันถล่มมันถล่ม
ฟรีดอม
เกมมันก็ทำดีเหลือเกินเนาะไอ้เหี้ย
เอาเอา
อ้าว
เอา
ไอ้เหี้ยเอาแล้วมึงขึ้นไงเ
ค่อยๆเดิน
ปีนตรงหินปีนตรงหิน
อากูขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้ละ
ปีนตรงหิน
โอ้ยเกมก็กระโดดไม่ได้อีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อเปิดไฟเอาเปิดไฟไม่ได้
อ๋อมันกลัวไฟมันกลัวไฟมันกลัวไฟ
มันกลัวแสง
เปิดไฟไม่ได้รอไอ้คนนึง เออติดละอ๋อมันมีดับแต่ว่ามันไม่มีวันหมด มันแค่ดับอ่ะ
อ๋อเวลาไล่ผีมันคือ
มึงระวังผีไล่ด้วยนะมันกลัวไฟ
มันอยู่ไหน
มันนอนตุยอยู่
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอาเปล่า
อ๋อนี่มันเกมผีที่สู้ผีได้
เอาเปล่า
แดก
โปโดนอะไร
โดนแดก
เอ้า ตัว
ไอ้เหี้ยแม่งสรุป
เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันเกิดได้ด้วยเหรอ
เออ
อ๋อถ้าโดนไฟคือตายแต่ว่าแบบ ก็ว่ามันต้องมีแบบว่าเนี่ยมันมืดๆอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมทางมันดูแบบ ควันอะไรเยอะแยะวะเออเราก็เนี่ยมันดู
รอโปรก่อนไหม
smoke อะไรเยอะแยะวะควันหมอกอะไรเนี่ย
สโมกวีสโมกวี
อยู่ทางไหนอะ
เราอยู่ตรงไฟที่สว่างสว่างเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวทอชดับ เติมเติมเติมเรื่อยๆกันนะเติมใหม่
เอาโปเอาจี้เนี่ยไปใส่คอมันจะมีสแตนเลยนะเจอวะ
ใช่เหรอ
มันไม่พูดเล่น
ไม่ต้องเอาธนูมาแทงไอ้เหี้ย
แต่มันลุกส่งมาแค่เออบีไฮหลังนาย
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ตาแดง
รัน
ย่า เอา
หน้าบนบัลลังก์ด้วย
แกนมา
อะไร
เดดอะไรนะ
แต่ว่า
มันนั่งบนบัลลังก์ด้วยไอ้เหี้ย
เอาตก
เอา
ตายปะ
กูตกมันกูตกสะพานไอ้เหี้ย
เป็น มันเป็นอันนี้แน่เลยอ่ะเป็น
ไม่ไป
cutscene แน่เลยเพื่อนเราทางอื่นทางนี้ดีกว่า
แล้วมึงตายปะ
ตาย
โอเค
แล้วไปไงอ่ะ
<laughs> มันใส่เป็น
โอ้ยเหี้ยเหลือ3ชีวิตแล้วเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
cutscene นี่ไง
เฮ้ยไปได้
อ๋อแต่ต้องค่อยๆเดินกูเดินรวดเดียวเลยแล้วกันเดินรวดเดียวไปเลย
ไปได้ทางสะพานไปได้อยู่
ไอ้เหี้ยโปรคงโชคร้ายที่สุด
<laughs>
โอ้
โอเคกูตก
โห
แล้วทางนี้ไปไหน
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเกิดไหนอ่ะ
เอฟ เดิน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 
แล้วทางไม่โคตรเหี้ยรอมันก่อนไอ้โฟนเดี๋ยวตายห่าโอ้โหแล้วมึงทางไม่มีเหลือให้กูเดินเลย เหี้ย
กูติด
ไอ้เหี้ยนี่ติดสะพานเลยรอ
สัตว์เอ้ยวังเวงเกิน
ไปเลยเหรอไม่เราจะรอก่อนเป้าไอ้โฟน
ไม่เอฟมึงกดชิดกำแพงเลยเว้ยแล้วก็กดเดินมาเลยเว้ยเรื่อย
ไม่หมายถึงเราอะเราจะรอมันก่อนไหม
มึงรอกูก่อนดิ
มัน เออรอก่อนไอ้โฟนมันได้ยินไหม
ๆรอ
เออโคตรไกล
เนี่ย
แล้วกูจะกลับไปยังไงกูก็รอตรงนี้ไง
เออแล้ว ไม่แค่ไงก็รอตรงนั้นแหละ
เออ แล้วมันเหลือเหี้ยอะไรให้พวกกูกับโปเดินไหมเนี่ย
เออ
เอ้ยได้อยู่โปทางเนี้ยเนี่ย
มัน
ไถส่วนมากมันไถขวาใช่ปะ
ใช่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 
ไป แล้วแต่มึงเลยมึงอยากไปทางไหนเอาเลย
พ่อมึงไงเหี้ยไปซ้ายกูตายไอ้เหี้ย กูมา
ไม่
เดี๋ยว
กันละ
มึงอย่ากด W นะ
มึงมาเจอทางเดินทางเฮี้ยจริงทางตรงกูไก่โฟนเนี่ยทางเนี้ย
เออ
เนี่ย
เฮี้ยจริงมึงดูดิ
ไถไหนอะไถไหน
ถ่ายขวาถ่ายขวาถ่ายขวาดีสุดแต่มาดูทางนี้ดิ
อย่าหยุดอย่าหยุด
อ้า
เกือบตกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเกือบตกเลยที่ทางนี้เฮี้ยจริง
เหี้ยเอ้ยเกือบจะไปแล้วโอ้ถ้าตายทิ้งอะเกิดโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ระวังระวังระวังมัน มาเลยมาเลย
มัน save point ยังอะ
คิดไม่
โหไฟดับไปดิ
เหี้ยอะไรอะ
ไฟกูดับอ่ะเพื่อน
เหี้ยอะไรอะ เอาแม่ไอ้เหี้ยแก่เฮ้ยหมด
ตอดอะ
อ๋อมันต่อกันได้นี่มาเพื่อนเดินมาเดินมาซ้ายเพื่อนระวังก็มีตัวอื่นอีกเยอะแยะแน่เลย
เอฟจุดไฟเลยเออ
นี่จุดไฟตรงนี้ได้โอเค
จุดไงอะ
ได้ได้
กด E กด E
เอ้ยกระดูกวิ่งกระดูกวิ่ง
หันหน้าเอาหันหลังเข้ากำแพงนะแล้วหันหน้าออกจุดให้รอบเลยเฮีย
ไม่เว้ยคบเพลิงมันไม่มีมันหมดไม่มันแค่ดับอะแล้วเมื่อกดคลิกรัวๆอะ
เออ
เอาไอ้ทางนี้ทางไปโป
เว้ยทางนี้ไปได้
ทางไหน
เอ้ยทางนี้ไปได้
อันนี้ทางเดิมไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เอาเออวะ
เอา
นี่ไงโอเค
อันนี้ทางแบบ
พวก
เชี่ย
เอาแล้วกูไม่วาร์ป
เราอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
มาพร้อมกัน ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เฮ้ยแต่มันดีอ่ะมันทำชื่อแบบเป็นชื่อเราด้วยเนาะอโป
โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
หันมาหันมา
สัตว์เอ้ยเกือบ
เฮ้ยใครมีไฟใครมีไฟ
ตายซะอีเปรต
แล้วก็มีไฟอะ
กูจี้อยู่ จี้อยู่เออตาย
ฮ่าขอให้พลังสถิตกับเจ้า
โอเคกูมีไฟกูมีไฟ
โอ้ย ไม่จะถล่มไอ้สัตว์
อย่าดิ้นไป
กูว่า
ใช่เราจะรีบเรียน
พ่อมึงอะละทัน
รอ
เฮ้ยผีใครเอาได้
ทัน
อ่ะมันฆ่ามันเพื่อนฮ่าตายซะอีเปรต
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยกูโดนแดกเอ้ย
ไม่ต้องไปพร้อมกัน
ไม่ต้องวิ่งเว้ยไม่ต้องวิ่งเว้ย
เออไปพร้อมกันพร้อมกัน เออต้องวิ่งไปเลย ไม่แต่วิ่งไปแล้วมันเจอสองคนอ่ะมันไฟมันจะดับก่อนเว้ยแล้วมันผีมันจำได้อ่ะ
ไม่ได้มันยิง เฮ้ยรอด้วยรอด้วยไปพร้อมกันรีบไปพร้อมกัน
ไปดิ
มันจะมีผีมาแล้วไฟมันดับเว้ยมันต้องเดินถอยหลัง
ไม่มีเป็น10 กว่าตัวเลย
เออมาแล้วไฟดับเพื่อนเรามั้งเออ
ดันดันไปดันไปดันไป
อ่า
ไม่มันมีอีก
พลัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยไฟดับไฟดับเพื่อน
กดกดกดเปิดกดเปิดเปิดสิ
ไม่มันอยู่ตรงไฟไม่
ติดติด ไปแล้ว
เราต้องวิ่งไปสักคนว่ะต้องเอาสักคนว่ะไป
ไม่เราต้องไปช่วยกัน
ไฟดับ
ไปพร้อมกันไม่ได้ไปพร้อม
ถอย
ไปแล้ว
กันไม่ได้มันดับเหมือนกันเนี่ยมาแล้ว
ไปแล้วโกโก้
ตายอ่ะไปพร้อมกันไม่ได้
ไปแล้วโกโก้ว้ากูตาย
ไม่ต้องให้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่มันยังจุดติดอ่ะอันนั้นอ่ะช่วยกันด้วย
เหลือสามชีวิตไอ้เหี้ยไปเพื่อนไป
เอ๊ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มันดับพร้อมกันเลยนะเออไปไปไป
เมื่อ เออนั่นแหละมึงรีบจุดเลยเว้ยมึงรีบ
นั่นนะมึงนำก่อนมึงนำก่อนพอมึงดับมึงถอยมาแล้วเดี๋ยวกูแบบชู
อันนี้มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ได้เลย
ให้หาทางออกเพื่อน
เอ้ยเหมือนกูจะเข้าใจแล้วเหมือนกูจะเข้าใจแล้ว
โอ้ยเจ๋
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ย วิ่งต่อไปโปวิ่งต่อไป
ใครอยู่ข้างหน้าเราอ่ะไอโปเหรอโอ้ย
โอ้ไง
โป
เหมือนผีที่หายเลย
วิ่งต่อไปอย่าหยุด
หรือว่าเราต้องอยู่ตรงไฟป่าวะเพื่อนแต่ว่าไฟข้างๆอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรา
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
ถึงแล้ว กูถึงแล้ว
เอาผิดเอาสงสัยมอนเมื่อกี้เราโดนเรา
เออเอา
ไอ้เหี้ยห้อยโดนหินทับไอ้เหี้ย
ไอ้หอยโดนหินทับ
อ๋อไอ้เหี้ยกูอยู่นี่เฉย
เฮ้ยเลย
ยังมีอีกเหรอ
อะไรอ่ะเอ้ยไม่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
โดนผีจำแกโอ้โห
ตายปะ
ตายยังตายตายโอ้โหสัตว์เลยเหลือสองเลยเราต้องเล่น
ตาย ไฟหก
อ๋อต้องเปิด
safe ต้องเล่น safe
pieces
โลง
แล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยต้องเปิดโลงไอ้สัตว์
ต้อง save
เฮ้ยกูเก็บอะไรอ่ะ
เนี่ย
ต้อง save ว่ะ
เฮ้ยโปมาถอยถอยถอยเราต้องไปไอ้เหี้ย
เปิดแล้วถอยเปิดแล้วถอยเปิดแล้วถอย
ต้องเก็บอะไรอ่ะกูกดเก็บป้ายไปอ่ะ
อ๋อเนี่ยป้ายมาใส่ตรงนี้โอเค
เนี่ยกูใส่ละ
เฮ้ยเราก็เจอหมดแล้วนี่เฮ้ยเจอหมดแล้วนี่เออ
เออ
กูเจอ
เออยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
กูเจออันที่
นี่ไง
เนี่ยใส่ละใส่ละ
สอง
มึงมาใส่
เหลืออีกสองเหลืออีกสามมั้งสองหรือสามนี่แหละ
สองหรือสาม
มาตามหา
นี่ไง
สวย
เนี่ย
กดใส่
เหลือกี่อันละ
เหลืออีกกี่อันเนี่ย
กดใส่เลยกดใส่เลย
เหลืออีกสองมั้ง
เออเหลืออีกสอง
ไปงั้นก็หา
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าโปรไอ้ผีไอ้สัตว์ไม่งเดินช้า
เออมันเดินแบบหัวมันใหญ่ๆหน่อยหัวมันใหญ่
ๆไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงเจอละ
นี่นี่นี่ นี่ปะ
พ่อมึงแอบโคตรเนียนไอสัตว์แม่งมึงต้องถ่ายกำแพงข้างล่างเว้ยไอ้สัตว์กูมาเจอเฉย
นี่ไง
ใส่ใส่
กูเจอแล้วเอาเลยหมูใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย
ใส่หมดใส่
นั่นแหละ
หมดละอ่ะ
ไอ้เหี้ยภาษาเหี้ยอะไรมันเฮ้ย อะไร
อ๋อนี่ไง รูปเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
มันพูดนั่นอ่ะ
เออมันพูดอะไรวะ
ฟังไม่ออก
ๆเสียงเหมือนอันนี้เลย เสียงเหมือนดาร์ธนั่นน่ะไอ้อะไรวะในเรื่องที่อะไรวะ
ดับเวเดอร์
ดาไปเจอ
ใช่เหรอไม่ไม่เสียงมันเป็นแบบนี้ปะวะไม่ใช่ดิเสียงเหมือนแบบ
แล้วเราจะวนลูปไปเฮียนี่ทำไมแทนที่เรายืนนิ่งๆ
เฮ้ย แดงอะ
เฮ้ยทำไมพื้นแดงพื้นแดง
เฮ้ย
เออ
เอ้ยขึ้นได้
มาขึ้นมาขึ้นมา
บอสไฟเหรอ
เฮ้ยเอาโดนอะไรอ่ะ
บอลไว้ โดน
ลาก่อน
กูก็โดน
โอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ลากลงนรกดูมดูมโป
ว้า
お前はもう死んでいる。
อ๋อไม่ใช่มัน cutscene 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 โอ้
ถึงเวลาแล้ว
เออ
จบแล้ว
จบแล้ว
เอ็นแอคสอง ชัดเลยไอ้เหี้ยมาแบบนี้แอคสามยังไงก็มีไอ้เหี้ย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด dislike กด unsub แล้วก็ no need to share นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับบายจ้า